เห็นแต่ว่าเอาเขาเขาไปหาหมอเก๋เนี่ย
เอ๊
เออเขาเจ้าเขาไปหาหมอ
เออนอนลง นอนลงเร็ว
อะ
ไปหลายเที่ยแล้ว
เอา
จะได้จึงว่าบ่ไป อุ่นน้ำเล็กน้อย
เจ็บคอมันงอมเลย
นี่น้องเพชรนี่นี่ ไว้น้องพลอยนั่นเขาบ่ให้คนอุ้มมาง่ายเด้วันนี้ข่อยก็เลยได้ขึ้นไปเวที
เห็นและตีแว่นตา
เห็นเรายี่ต้นเขียบ
ฮะ
<laughs> หอยต้นเขียบคน
ไหน
ต้นเขียบแต่ลางมายี่บีเมื่อเราขุดไปต้อยบอกเขียบพยเล่เลยว่าใส่ข่อยยังจะถอดแว่นเลย
อุ้ย คือได้มันคือพ่อมัน
พยบีเบลยานักเศร้าจังเห็น
เอ๊ะอะไรข้าหน่อย เอาย้ายเตียงใหม่มาหมดไป หมดไป หมดไปนมเอามาเติม มา อืมอืม
หลวงมือไหวหรอ
ยังยัง
<laughs> มือ อืม อืม เพชรเพชรพะนะเออ
เพ ชรเพชรเพชรเพชร
ผู้จักฮอดเพชร อืมเพชรดังบาดเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวอยู่ตรงหลังเขียงเขียงเขียงควาย
มามาใส่
เจ๊ผมมาแย่ๆหลายๆไม่เด้อ
เดี๋ยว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 ย้ายใส่อยู่
อาจจะ อาจได้ไหม
ที่
หมุนมาได้ เร็ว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 แจนเร็ว
โอ้ยมึง จ๋า
ยาย
เอ้ยยายจ๋าก่อน
ยาย
จ๋า เอ้ยยายก่อน จ๋า
จะมาหาเฮา
เอ็นชัดเหรอเนี่ยไปหานี่แม่
เอายกมือยกมือขึ้นเร็วยิ้มเลย
ยิ้มเลย ให้ใส่ยกมือขึ้นให้ยายน้อยดู
อาจารย์อาจารย์จ๋าจ๋า เออ
ขึ้นเตียงอีก